พาคุณผู้ชมนะคะไปดูกิจกรรมการประชุมเหล่ากาชาดนะคะกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ จังหวัดมหาสารคามเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค ห้า ครั้งที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารวัฒนธรรมสถาบันขงจื้อ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสุการดาวรเชษฐ์บัญชา ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานบริการกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทย เป็นประธานเปิดการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค ห้า ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นางสุดารัตน์แววบัณฑิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด ร่วมให้การต้อนรับ การประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค ห้า ครั้งที่ สอง ประกอบด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ บุรีรัมย์ มหาสารคาม ศรีสะเกษ สุรินทร์ และจังหวัดนครราชสีมารวม หก จังหวัด มีนายกเหล่ากาชาดจังหวัด กรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด นายกกิ่งกาชาดอำเภอ กรรมการกิ่งกาชาดอำเภอ และสมาชิก เข้าร่วมประชุมจำนวนกว่า หกร้อย คน
ซึ่งการประชุมครั้งนี้นะครับจังหวัดมหาสารคามเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม เพื่อให้คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอ และสมาชิก ได้มีโอกาสพบปะแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ที่ได้รับจากการปฏิบัติงานตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัด เพื่อเสริมสร้างพัฒนาความรู้และความเข้าใจ ในการปฏิบัติหน้าที่แก่สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด ในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาส ตลอดจนผู้ประสบภัยให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข รวมทั้งเพื่อรับทราบนโยบายของสภากาชาดไทย ในการดำเนินงานและนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติตามภารกิจของสภากาชาดไทย ในส่วนภูมิภาค ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนทั่วทุกแห่งเพื่อสนับสนุนส่งเสริม และพัฒนาเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอ ให้มีศักยภาพ สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล อันจะนำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงแนวทางการปฏิบัติงานของเหล่ากาชาดให้ดียิ่งขึ้นครับ